สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันตอนสายๆครับผม ที่สวนยางเนาะครับผม ไร่ทัชชานนท์ กรีดยางเหมือนเช่นเคยครับวันนี้ฝนยาให้ครับวันนี้ฝนยาให้เมื่อวานกัน ช่วงบ่ายๆค่ำๆมามือพัมมือบับมือบับอยู่แต่ปตกมากครับเมื่อคืนก็เลยมีโอกาสได้กรีดยางครับแต่ว่ากรีดบ่ กรีดบ่แล้วพี่น้อง แต่มาซ้ำกันตอนเช้าครับสายๆครับมื้อนี้ครับ ไปกันครับทำงาน งานการกรีดตรงเส้นนี่ครับกรีดเข้าไปครับ อย่างยืดหลายมือพี่น้องกรีดหนานิดนึงครับ กรีดหนาๆไว้เพื่อให้ตัดถึงท่อน้ำยางลึกๆครับ มันสิปิดท่อน้ำยางมันสิปิดลงไปลึกพี่น้อง อย่างที่หยุดไปเนาะครับเนาะสองสามมือ ครับเมื่อกี้ก็ตัดหนาๆไว้ครับเลยก็ มันก็สิได้ตัด เส้นดำๆที่เกิดขึ้นบน ผิวร่องกรีดออกไปด้วยครับ พี่น้อง ปวกขึ้นน้ำ ปวกขึ้นหน้ายางด้วย อ๋อไม่เอาไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องก้มสะอาดเปลือกยาง อย่ามาลัดทางน้ำยางแลนนะปวก กินบ่ได้น้ำยางปวกเอ้ย อันนี้ก็หันเปิดกรีดครับมันต้นต้นแงม ต้นแงมเป็นหงีบเป็นแฝดเป็นง่ามเป็นง่ามต้นเป็นง่าม ช่วงนี้มีโอกาสกรีดต้องรีบคว้าไว้ก่อนครับผมพี่น้องหน้าฝนเนาะ แห้งเมื่อไหร่กรีดเมื่อนั้นสำหรับผู้บ่มี งานอย่างอื่นทำนะครับเนาะ ถ้ามีงานอย่างอื่นทำก็ ทำงานอย่างอื่นก่อนครับ ถึงมาฟอออกแต่อย่างกับบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นนะพี่น้อง <laughs> จำเป็นต้อง ไปทำงานที่ประจำครับ ตั้งแต่กล้องผมนี่เคยมีงานทำกลางวันครับ กลางคืนก็มากรีดยางด้วยกันนี่เลยครับ เสร็จสับกลางวันอีกคนมาหยอดกดอีกคนไปทำงาน <laughs> เนาะ ชีวิตประจำวัน ถามว่าต้องกรีดหนาทุกมือบ่กับบ่จำเป็นหรอกครับพี่น้อง หลังจากที่เราพักไปหลายๆมือก็มากรีด กรีดหนานิดนึงครับ หรือมันก็ไม่กรีดบางครับเพื่อประหยัดหน้ายางครับปีปีนึงจะได้กรีดได้แค่นิดเดียวครับน้อง หน้ายางหนานึงจะได้กรีดได้หลายๆปี เพราะว่าเราไม่ได้ใช้หน้ายางเยอะในเวลา ในการการกรีดแต่ละปีพี่น้อง สาย ช่วงสายๆแบบนี้น้ำยาง ค่อนข้างจะมาซ่าพี่น้อง จะไหลอืดนิดนึงครับ กับความร้อนของอากาศนั่น นี่ก็สายมากครับอากาศร้อนมันนี้ไม่แดดพร้อมครับพี่น้อง น้ำยางเขาก็เลยอยากออกอืดในจังน้อยครับ บ่ถึง <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงแก้ไขได้ หรือจะมาแก้วันหลังก็ได้ ไปครับพี่น้องอีกต้นสุดท้ายกันครับผม บรรยากาศช่วงนี้ครับแดดๆนี่แหละครับพี่น้อง ว้า ขาตั้งกล้องก็ได้ออดแอดออดแอดอยู่ เอามีสปอนเซอร์สนับสนุนขาตั้งกล้องบ้าง คลิปนี้ไล่พี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม